นี่คือ siralexferguson หนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เขามีอาวุธลับที่ทรงพลังยิ่งกว่าแท็กติกใด ๆ และนี่คือสัญญาณเริ่มต้น การชี้ไปที่นาฬิกาของเขา จุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ที่โลกรู้จักในนามเฟอร์กี้ไทม์ส สถานการณ์คือแบบนี้ครับ แมนยูไนเต็ดต้องการประตูชัย แล้วนาฬิกาก็กำลังจะหมดเวลา แล้วผู้ตัดสินที่ สี่ ก็ยกป้าย ทดเวลาบาดเจ็บ ห้า นาที คู่แข่งนี้แทบจะเข่าทรุด เอาอีกแล้วหรอ นี่คือสงครามจิตวิทยาครับ คู่แข่งเริ่มลนลาน พวกเขารู้ว่าแมนยูไนเต็ดจะบุกแหลกในช่วงเวลานี้ แล้วคลื่นสีแดงก็เริ่มโหมบุก บอลถูกโยนเข้ากรอบเขตโทษครั้งแล้วครั้งเล่า กดดันจนคู่แข่งทำอะไรไม่ถูก แล้วแนวในช่วงวินาทีสุดท้ายของเฟอร์กี้ไทม์สมันก็เกิดขึ้นจนได้ ดูภาพการดีใจของเขาสิครับ นี่ไม่ใช่แค่สามแต้ม แต่มันคือชัยชนะของความเชื่อและความไม่ยอมแพ้ หลายคนบอกว่านี่คือเกมจิตวิทยาที่เขาจงใจกดดันผู้ตัดสินให้ทดเวลาเยอะกว่าปกติ และนักเตะของเขาก็เชื่อว่าจะยิงได้เสมอ เฟอร์กี้ไทม์สไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือพลังแห่งความเชื่อมั่นที่ถูกปลูกฝังโดยชายผู้เป็นลำดับคนนี้ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าอะไรคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ ระหว่างแท็กติก passion หรือเกมจิตวิทยา คอมเมนต์มาแชร์กันครับ